Tala's claiming responsibility oh, no orders from the wolf nice extent alex is on the ground there looking for the stolen camps well he'll need the liberation force on his side so i have been contact the up how... you know commander Kareem. we're acquainted use my name or they'll kill him what is your message from captain price medik karim call me alex i'm listening alex this is classified Hello, madam. 48 hours ago, terrorists stole a shipment of Russian gas. Only al Katala would do this. <laughs> the Russians make no distinction between al Katala and your people. And I make no distinction between al Katala and the Russian army. They're both terrorists. We would never use these poisons. Then help us track it. Before they... Before they what? take it to europe or america we live like this every day commander it's time to go who is this alex this is my brother and lieutenant hadir you are cia he works with captain price <laughs> then you kill russians yes i have friends who can help us but your sister decides what's next of course my sister is in command and the Russian army is still here. This occupation must end. That we can all agree on, yes? Mm. General Barkov's men control the city. We have plans to change that. We have no missiles, but we have our ways. If you stay, we can help you. But if you stay, you fight. Yonato. Marhaba Ali, Alex. ก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาะอลยารนะครับอันนี้ก็เป็นอีพีที่สามแล้วซึ่งในอีพีนี้เราก็ได้เป็นอเล็กซ์อีกรอบหนึ่งซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะต่อครับเหตุการณ์ในอินชีแรก4ี่สปชั่วโมงนะน้องอยู่กับฟาราค่ะฮัดีนซึ่งเขาเป็นพี่น้องกันนะครับซึ่งเขาเป็นกองกำลังอีกกองกำลังหนึ่งที่ไม่ใช่พวกของอักคาธาจะไปรัสเซียนะฮะซึ่ง ขายึดระเบิดให้ผมอีกอะบอมเนี่ยระเบิดผมไม่ชอบระเบิดผมกลัวระเบิดคุณเข้าใจไหมฮาดีนแน่ไม่มองหน้าเราพูดนะแน่บังคับการทำไมดิถ้าเราวิ่งกลับนี่เอาเอาะรกินมา เขาไม่ตามเราลวคงต้องเอาใช่ไหมก็ได้ไม่ต้องมาทำหน้าอ่อนเลยซ <C 4. S 1> ซึ่งในเหตุการณ์้อีกท,ที่สองนะฮะคืออันมันไม่ใช่ระเบิดแก๊สพิษเพราะว่าเขายัางบอกว่าแก๊สยัง, <You too. S 1> ย,งยังอยู่กับพวกเอาคาธานะฮะทำซ่ารยันละ โอ้ยพ่อเฮ้ยทาไาการแล้งไงไแล้งไงทำการแล้งไงอ,อ,อะไรอ๋อคืให้เราใสาโมม่โมเ,เข้มตาโต what's the report รัสเซียส์อยู่ข้างนอกถ้าพวาเห็นอาวุธของคุณพวจะ,วออะยิงนี่ไม่ใชห,หมออะเลิกกรเมืองไม่ไม่หอแล้วโอเคได้ห้ามห้ามโชว์ปืนนะฮะไม่งั้นเราตายมีคนนะถ้าเจ๋งมากก็มาดิก็มาดิ เออโอเคมันเจ๋งกว่าเราเอาใหม่เอาใหม่หมผมต้องใจเย็นกว่าน<ะ>ี้โอเคผมไม่บูดละผมว่าใหญ่ค่าลังโทษใช้กับแบบนี้ไม่ได้นะฮะ จริง sociedad, จริงม um. ันก okay. ็มีไม่เท่าไหร่นะเพราะผมสู้ได้เด ja ี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างเอ้ยอย่าห่วเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอัดให้แบบผมจะฆ่าล้างโคตรพวกมันทั้งหมดเลยผมมั่นใจว่าผมทำได้ แต่ถ้าผมว่างนะฮะเดี๋ยวผมเอาคลิปมาลงในหะ้มันสั่งให้เรามาหดหิบอเป็นคนกระจอกเลย <c oughs> ไม่ติดว่าพวกเองมีหมา <c oughs> พวกเองตายไปแล้ว <c oughs> ผมรักหมาไงลุงกนะ็เดนช้าจังอะถ้าเราวิ่งแซง ไม่ว่านินจาดูผลงานนินจาหอมมือนี่ไหมหยาอเคแล้วได้จะไปเอ้ถ้าเรามีพวกพวกก็มันก็จะอย่างนี้แหละได้เลยดีริบาลกระากกมผิเจ็บ You're resourceful. I'm have a Let's go. see. I have contacts posted just ahead that have more explosives for us. A bigger blast will pull more forces away from the Russian base. I'm not going to be a good enemy. Shit. soldiers have found my contacts. They may be dead already. I'm can't go loud. Need a suppressor. Find oh, uh, an oh, hey, oil filter. Right it will <laughs> oh, silence. Oh yeah. Check civilian will do the Oh it. it. มาบ้าเอาไปใส่อันนี้ได้ไหมผมเอาหมดเลยอ่ะโทษสิแหม่มาแย่งเงินตรงนี้ครับใส่สามเนี่ยไป ย่มาสั่งเลยอือก็แ a กลัวอะไรกันกลัวอะไรฮะกลัวอะไรฮะกลัวอะไรฮะจำแมวจำแมวโอ้เสียงดังฟังชัด ไปละ <il>, okay. ไม่เอาแล้วกระเป๋า <'s> มาซ <Saints. S 1> ่อนตรงนี้ตอนไหนห่าเขาอยู่เต็มโหโหตายว่ะอันนี้ถ้าน้องๆหรือเด็กๆดูอยู่ว่าไม่เป็นไรเขาแค่แค่เล่นเชือกเองโหตายรับไม่ได้ มาคำให้ดูด้วยโคตรโหดเลยนี่นี่แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พาร์ทที่ผมฆ่าล้างโคตรเดี๋ยวไอ้นี่รู้จักผมโอ้บาลากูเต็มเลยอันนี้น่าจะเป็นร้านร้านบาลากุนะฮะเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เขามีในโหมดมันตีเพยเยอร์นะฮะชื่ออะไรสักอย่างผมจำไ,ได้เล่นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นให้เราไประเบิดโอนะฮะที่เอาซีโฟมาจากฮาดีนผมไปศึกษารอบๆก่อน ไมไ่ทานคนหนึ่งสองคนคงไม่ไม่มีขอหน่ <c oughs> อยนี่ออยล์ฟิลเตอร์อ <c oughs> โอ้ดีเซอร์ดเก็บเสียง เป็นลูกซองเก็บเสียงได้ไหมของของไปแนละ้วไอ้หนุม่มนี่ทางลองลองขึ้นไปหาหอไม่รู้ต้องสองทุกรูแล้วมองกันไนะ่หตรงนี้มีสองคนสองคนเปินกนะ่อนเดยวิ่ง บกวกแบบไม่ทันให้ตั้งตัวนี่ก็สนลริงนะันเนี่ย i นวนี้ก่อนะ่ มันยิงผมนัดเดียวนะผมเกือบตายไม่มีเป็นที่เราต้องการเ,ราเ,ราเัาระเบิดดีกวอืชาร์จเสร็จนี่คืออะไรอ่ะกล้องหรอเออหอสวย Manpower by dying out. I, Sorry, I yeah. <laughs> this land. And today we can make an example of those who refuse to follow. <laughs> your... are your อือนนแหละดีแล้วเราเป็นเพื่อนกันนะเข้าใจไหมเราเป็นเพื่อนกันทำตัวดีๆนี่เท่าไหรู่้ืนสโคบให้ปืนได้มันเป็นกล่องอย่างนี้เหรอของจริงอ่ะเดงอ่ะก็แหละนี่อะ น่านชาผมเนี่ยเป็นนักปามีดนินจาโหเท่มากปามีดคึ<ฮ>น้นแปะระเบิดจอร์จิสเซอร์เฮ้ยนน่าเรียบร้อยผมจะวิ่งฝ่า ไม่ไม่ผลเราเบรอเราซาบไม่ทำเองมาก โรงพยาบานมาไวๆไวๆเกินไปทีเนี่วแบบตุ้มมาปั๊บโอ้โหนี่เยอะเกินผมน่าจะถล่มไม่ไหวครับเขายิงผมนัดเดียวผมก็จะตายอยู่แล้วอะไรวะก็สั่งให้เราวิ่งมานะนี่มียามโมโต Well done. Now this way. Oh my, oh my. Wait. Take the left. ถ้ามันยิงกูอีกนะเอ,อ็อนี่บ้าระเบิดเนาะเออดูหน้าต,นตาระเบิดประดิษฐ์มือนะฮะไม่ไหวผู้หญิงนี่ไม่ไหวมากปะ โอ้จ้าเอ๋เออดีไว้าลาระเบิดก่อนก็หนีละตออไหนนำ้ำโอ้ทุกทิศทางทิศทาง,ททางเราเราไม่โดนเราเหนีอโอ้อะไรวะเบนจามินแฟรงกินพูดอะไรผมอ่านไม่ทันเหมือนกัน ผมเหนื่อยอะไอผู้หญิงคนนี้แล้ววะเอ่ฮ้ยจำได้แล้ววิ่งหนีก่อนแล้วเอาเลยถ้าเราเข้าซอกเนี่ยเราจะโดนยิงตุง่มเมื่อไงเมื่อไงผมจะผมจะตายอืมไปตบก่อนดีอืม w i n d o ออกออก่อนแล้ว ทหารนโหดมากทหารทหารพวกมันโหดมากโคตรแย่เลยวะไม่สั่งให้เราอยู่นี่ยี่ยี่ยี่มันก็ไม่เห็นินเองสรุป เขาเขาเห็นก้าวดาวผมมาบ่เฮ้ยอะไรวะ ขอโทษเอามา <'t> move. ั้ยมือนิ่งละผมปล่อยอมือจากเมาส์และคีย์บอร์ดแล้วแล้วผมมองพื้นละ oh. เขาอยู่ข้างขวาเนาะพอเนี่ยไอสัตว์เสียงดังชิบหาย อืมอืมผมผมไปไม่ได้ผมเดินแม่งนี่อ่ะรู้จักนักปลามีด oh <my> เบอร์หนึ่งของโลกน้อยไปค oh <my> อมมีดทืน่นนยครับคนเมื่อกี้คนไหนเ <Move in. S 2> ชีย่ยเสียมีดเลย ไปไหนเน่ย f รื่เสริมพลังจากฐานท s อากาศแผนของเราทำงานฮ่มา s ยุดมากสู้้ทั้ง h มดีหนาจริงไหมเนี่ยเจอกันไม่ถึงสินาทีตายแล้วโอ้คุณหมอ คุณหมอรองเท้าแตกตายแล้วฮะ <Clear. S 1> นี่เป็น <Let> s <S ที่ <head S 1> ที่เขาเค <out. S 1> ยยืนนะมาสงสารนี่เขาอะไรนะเนี่ยอืมน่าเป็นใบาชาอะไรสักอย่างสุบุรีมันคุณหมอที่สุบุรีแล้วก็มีบรากุ <We need S 1> มีมุมสุดสวยอยู่ในห้อง ผมจะลองจำลองเป็นคุณหมอนะฮะเขาะนอนดูท tamam ีวีดูบารกุท่มอกนไม่้เพ um ิ่งดูดด้วยเป็นขมองก็ได uh, ้ไปก็สำหรับอีพีนี้ก็คงต้องลาไปก่อนก็เจอกันอีพีหน้าครับสวัสดีครับ